กดติดตาม
สวัสดีครับ ยินดีบ้านผือ
ข้อยอยากจะให้เจ้า ลองหลับตาลง ฟังเสียงหัวใจตัวเอง เจ้าเป็นจั่งใด เจ้าสบายดีบ่ คนอื่นบ่เคยมองเข้าไปในแววตาของเจ้าเลยด้วยซ้ำไป เจ้าเป็นจั่งใด เจ้าโอเคบ่ เจ้าโอเค เจ้าสบายดี แต่ในใจลึกๆของเจ้าแล้ว เจ้าบ่โอเค เจ้าบ่สบาย เจ้ารู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง เพราะมีพายุลูกหนึ่งกำลังหมุนอยู่บนหัวของเจ้า พายุลูกนั้น มันเฮ็ดให้เจ้าสับสน วุ่นวาย และเจ้ากำลังมองหาคนที่ให้ความอบอุ่น เจ้าก็วิ่งเข้าไปกอดเขา แต่เขาคนนั้นก็บอกว่า เขาบ่สามารถที่จะหยุดพายุลูกนี้ได้ เพราะพายุลูกนี้มันใหญ่เกินไป แต่เขาก็ได้แต่โอบกอดเจ้า โอบกอดเจ้า
กดติดตาม
ให้ความอบอุ่นเจ้าชั่วครู่ชั่วคราว ครับผม มีอะไรก็ช่วยเหลือกันครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่